สวัสดีค่ะ ยายปางก็จะมาตัดขวดนะคะ ที่ยายปางจะปลูกหัวหอมวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวตัด ช่วงนี้ก่อน เอาใส่ เนี่ยค่ะ ส่วนฝานะคะให้เจาะค่ะ นี่นะคะ กด นะคะ ถ้ามีดคมๆนะคะ ระวังมือด้วยนะคะ เนี่ยเจาะแค่นี้นะคะ ต่อมานะคะจะมีเศษผ้านะคะยายปางก็จะใช้ เศษผ้าเก่านะคะ เป็นผ้ายืด นะคะยายปางก็จะเอามาใส่ ที่ฝาเขาเนี่ยค่ะ ที่เราเจาะรูไว้นะคะ หาอะไรแหลมๆแหย่เข้าไป เขาพอดีนะคะยายปางก็จะไม่เอายาวมากค่ะ ก็จะตัด เอาผ้าใส่แล้วนะคะ ใส่แล้วก็ดึงขึ้นที่เราเจาะรูไว้นะคะ แล้วก็หมุน นี่ค่ะ ทำแบบนี้ทุกฝานะคะ ทุกขวดค่ะ ดินร่วนซุย แล้วยายปานก็ผสมปุ๋ยคอกเอาไว้แล้ว เป็นเปลือกไข่นะคะยายปานก็จะ เอามาบดก่อนนะคะ ก็เหมือนกับที่ยายปานเคยทำอะค่ะ เพราะว่าผสมปุ๋ยคอกนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะ ถ้าเป็นปุ๋ยคอกนะคะ ขี้หมูขี้ไก่เหมือนกันค่ะ เราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่น้อยๆค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ ทำง่ายๆค่ะ ในเปลือกไข่นะคะเขาก็มีแคลเซียมอยู่แล้วนะคะทำให้พืชผักของเราเจริญเติบโตได้ดีและแข็งแรงค่ะ ทำให้ดินของเราร่วนซุย ที่ยายปานผสมนะคะ ดินนะคะที่ผสมปลูกนะคะยายปานจะปลูกหนเดียวแล้วก็ยายปานจะไม่ได้ใส่ปุ๋ยอีกแล้วนะคะ ก็จะใบใหญ่ใบเขียวที่ยายปานให้ดูละค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาไปใส่ ขวดของเราเลยนะคะ นี่นะคะ ขวดที่เราเตรียมไว้ใส่ไปเลยนะคะ ไม่ต้องเต็มมากค่ะ ใส่แค่นี้ก็พอ ต่อมานะคะยายปางก็จะใช้หัวหอมไม่ว่าจะเป็นหอมแดงนะคะ หรือหอมแขกนะคะ นี่ค่ะหอมแขก หรือเป็นหอมแบ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ สีออกส้มๆ อันนี้ก็ปลูกได้หมดเลยนะคะ ปลูกได้หมดเลยค่ะ ในขวดน้ำของเรานะคะ ยายปางก็จะใช้หอมแขกนะคะ ขวดหนึ่ง ตัดเข้าออกค่ะ เล็กเราก็ยายปางก็จะใส่4หัวนะคะ หัวใหญ่ก็3หัว นะคะปลูก ง่ายๆนะคะ แค่นี้เองเราก็ได้แล้ว นะคะ ที่มีสีเขียวๆแบบนี้นะคะเขาจะขึ้นเร็วมากค่ะ อันนี้ก็ เป็นหอมแบ่งหัวเล็กๆ ถ้าหัวเล็กนะคะเขาก็ใบเขาก็จะเล็กอะค่ะ ก็ได้หมดแล้วค่ะ ปลูกใส่ขวดเราไม่ต้องไปรดน้ำเขาบ่อยนะคะ แบบนี้ค่ะ ใช้ มือเลยค่ะ ถุงมือไม่ถนัด เดี๋ยวรดน้ำดินเขาก็ยุบค่ะ นี่นะคะกบ ยายปังก็จะใช้น้ำนะคะ เทลงไปนิดเดียวค่ะ ให้น้ำเขาถึงตรงฝาขวดนะคะ นี่ค่ะ ให้เขาถึงนะคะ แค่นี้ก็พอค่ะ เติมไม่ต้องเยอะนะคะ ปังก็จะใช้น้ำรดเลยค่ะ น้ำรดให้ชุ่มนะคะ ให้ดินเขาชุ่มค่ะ ยายปังก็จะมาตัดขวดนะคะ เราจะมาตัดก้นขวดออกก่อนค่ะ ส่วนด้านปากขวดนะคะ ก็จะตัดประมาณนี้ค่ะ ยายปังก็จะมาตัดขวดนะคะ ตัดให้ขาดเลยค่ะ ตัดผ่าครึ่งเลยนะคะ ต้นหอมนะคะที่ยายปานปลูกใหม่ๆค่ะ เราครอบเอาไว้เลยนะคะ ทำแบบนี้ได้เลยค่ะ พอต้นหอมเรางอกแล้วนะคะ เราก็ดึงขึ้นมาได้ค่ะ นี่นะคะ
ส่วนที่เหลือนะคะยายปางก็จะมาครอบไว้ทุกขวดเลยค่ะ
ปลูกหัวหอมใส่ขวดน้ำแบบนี้นะคะ เอาไว้เก็บกินในบ้านของเราค่ะ